สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Week วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถครอบครัวที่มาแรงสุดๆ ในปีนี้นั่นก็คือ Nissan Serena รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถมินิแวนเจเนอเรชันใหม่ที่ได้รับการพัฒนาให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้น ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและความสะดวกสบายเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คนรักรถครอบครัวไม่ควรมองข้าม เราจะพาไปดูทั้งรูปลักษณ์ภายนอก ความสะดวกภายในสมรรถนะและราคาว่าคุ้มค่าสมคำร่ำลือหรือไม่ ไปดูกันเลยครับ สิ่งแรกที่ต้องพูดถึงคือการออกแบบภายนอก Nissan Serena รุ่นล่าสุดมีดีไซน์ที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน โดยยังคงคอนเซปต์ความเรียบง่ายแต่ทันสมัย เส้นสายบนตัวถังดูสะอาดตาแต่มีมิติ กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบ V-Motion ที่เป็นเอกลักษณ์ของนิสสันยังคงโดดเด่น โดยเชื่อมกับไฟหน้าเลดแบบเรียวยาวทำให้หน้าตารถดูพรีเมียมขึ้นมาก ฝากระโปรงมีเส้นสายเพิ่มความดุดันแต่ยังคงความสุภาพ เหมาะกับรถครอบครัวที่อยากได้ภาพลักษณ์ดูดีในทุกสถานการณ์ ด้านข้างของเซเรนาปี สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้เน้นความยาวและพื้นที่ใช้สอยสูงสุด เส้นสายจากด้านหน้าพาดยาวไปถึงท้ายรถ ทำให้ดูต่อเนื่องและลื่นไหลกระจกบานใหญ่ทำให้ห้องโดยสารโปร่งโล่งไม่อึดอัด และยังช่วยให้ทัศนวิสัยของผู้โดยสารดีมาก ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่มีให้เลือกตั้งแต่ขนาด สิบห้าถึงสิบเจ็ด นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยสีตัวถังมีให้เลือกหลายเฉดรวมถึงสีทูโทนที่ดูทันสมัยและโดดเด่นไม่น้อย ด้านหลังรถมีการออกแบบให้ดูเรียบง่ายแต่ยังคงสไตล์ญี่ปุ่นที่เน้นประโยชน์ใช้สอย ไฟท้ายแบบเลดทรงแนวตั้งทำให้เห็นชัดเจนในทุกมุมมอง ประตูหลังแบบสวิงขึ้นอัตโนมัติในรุ่นบนสุดทำให้สะดวกเวลาโหลดของเข้าออก โดยเฉพาะเวลามีเด็กๆ หรือของชิ้นใหญ่ติดมือ เข้ามาดูภายในห้องโดยสารต้องบอกว่าเซเรนาปี สองพันยี่สิบห้า ยกระดับความสะดวกสบายได้อย่างน่าประทับใจ เบาะนั่งรองรับได้ถึง เจ็ด หรือ แปด ที่นั่งขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกเบาะตอนที่ สอง สามารถปรับเลื่อนได้อย่างอิสระ พร้อมที่พักแขนและที่วางแก้วแถมยังมีฟังก์ชันปรับเอนพร้อมที่รองขาในบางรุ่น ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งชั้นธุรกิจบนเครื่องบิน เบาะแถว สาม มีพื้นที่มากพอสำหรับผู้ใหญ่นั่งได้สบาย ไม่ใช่แค่เด็กเหมือนมินิแวนทั่วไป การตกแต่งภายในมาในสไตล์เรียบหรู วัสดุแบบ soft touch ถูกเพิ่มเข้ามาในหอลายจุด รวมถึงลายไม้เทียมและแผงประตูหุ้มหนังในรุ่นบนสุด แผงคอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่ให้เรียบ ใช้งานง่ายและมาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายอีกทั้งยังมีหน้าจอขนาดเล็กเพิ่มเติมสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ติดตั้งไว้ที่เพดานเพื่อความบันเทิงระหว่างเดินทางไกล พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันสามารถปรับได้ สี่ ทิศทางและมีการเพิ่มระบบ Head-Up Display เพื่อความปลอดภัยและความสะดวกในการขับขี่ ในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระถือว่าจัดเต็มเมื่อพับเบาะแถว สาม ลงจะได้พื้นที่ที่กว้างขวางพอจะใส่จักรยาน หรือของใช้สำหรับทริปครอบครัวสบายๆ ในด้านสมรรถนะ Nissan Serena สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน e-Power ซึ่งเป็นไฮบริดแบบพิเศษของ Nissan โดยเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสี่ ลิตรทำหน้าที่เป็นเจเนเรเตอร์ในการชาร์จไฟให้มอเตอร์ไฟฟ้าเท่านั้น ตัวรถขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ล้วนๆให้ความเงียบนุ่มและอัตราเร่งที่ลื่นไหลแรงบิดทันใจตั้งแต่รอบแรก กำลังรวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิดกว่า สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ สิบ วินาทีไม่ได้เร็วมาก แต่ก็ถือว่าเหมาะสมกับรถประเภทนี้ และเหนือสิ่งอื่นใดคือประหยัดน้ำมัน โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรแล้วแต่สภาพถนนและการขับขี่ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้รองรับน้ำหนักและการโดยสารได้ดีขึ้น ซับแรงสะเทือนได้ยอดเยี่ยมแม้ในสภาพถนนที่ไม่เรียบเสียงลมและเสียงรบกวนจากพื้นถนนถูกเก็บได้ดี ให้ความรู้สึกเงียบสบายเหมือนอยู่ในรถหรู ระบบเบรกตอบสนองได้แม่นยำ และมีระบบ Regenerative Braking เพื่อชาร์จพลังงานกลับเข้าแบตเตอรี่ในขณะชะลอความเร็ว สำหรับระบบความปลอดภัย Serena ปี สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มตามสไตล์รถครอบครัวสมัยใหม่ ทั้งระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันทำให้คุณมั่นใจได้ในการพาครอบครัวเดินทางทุกเส้นทาง ในเรื่องของราคา Nissan Serena ปี สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยโดยราคาจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสองเก้า ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐานที่ยังไม่มีระบบ e-Power ส่วนรุ่นที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า e-Power จะเริ่มที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท และรุ่นท็อปสุดที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครันและเทคโนโลยีจัดเต็มจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านบาท เมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันอย่าง Toyota Noah หรือ Honda Step ดับเบิลยู จี เอ็น ต้องบอกว่า Serena มีจุดแข็งในเรื่องความกว้างขวาง เทคโนโลยีและความล้ำของระบบขับเคลื่อนทำให้คุ้มค่าทั้งในแง่ขององค์การใช้งาน และความประหยัดระยะยาว ในภาพรวม Nissan Serena ปี สองพันยี่สิบห้า คือรถมินิแวนที่ลงตัวสำหรับคนที่มองหารถสำหรับครอบครัวที่ไม่ใช่แค่ขนคน แต่ต้องให้ความสะดวกความสบายและเทคโนโลยีทันสมัยด้วยมันไม่ได้มาแค่ขับไปห้างแต่มันพร้อมจะพาทั้งครอบครัวออกเดินทางไกลอย่างมั่นใจและมีสไตล์ ถ้าคุณคือคนที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัย ความเงียบความประหยัดและพื้นที่ที่ใช้งานได้จริง Nissan Serena คือตัวเลือกที่น่าพิจารณาอย่างมากในปีนี้ จบแล้วครับสำหรับการรีวิว Nissan Serena ปี สองพันยี่สิบห้า กับเรา Auto Week หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับรถรุ่นล่าสุดในอนาคตมีคำถามหรืออยากแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ Serena หรือรถครอบครัวรุ่นอื่นๆ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยแล้วดูแลคนที่คุณรักให้ดีครับ เสียงดนตรี outro ค่อยๆจบลง ถ้าต้องการสไตล์เน้นสายครอบครัวจริงจังหรือแบบเทียบกับคู่แข่งเพิ่มเติม บอกผมได้เลยนะครับยินดีปรับให้ทุกแนว